โอ้โห สว่างตะโกนแบบนี้ต้องรีวิวแล้วไหมอะรีวิวสารพัดไฟฉายตัวลูกตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา
รี
หิวแสงขั้นสุดอื่นขอมาเล่าความมึนของตัวเองก่อนเริ่มมาจากที่ฉันพยายามจะรีวิวตัวไฟฉายคาดหัว
ก่อน เรื่องมัน
ELECKTA ตัวนี้นี่แหละ หยุด คือหล่อนไม่ได้ปรับสายแล้วมันจะใส่ได้ยังไงแล้ว โอ้ยพยายามกันอยู่พักใหญ่ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้
คือ
ยังไง นี่ลืมปรับสายจ้า
โอ้ย
ตายตายความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นที่แท้ถูกค่ะ กลับมาเข้าเรื่องไฟฉายคาดหัวแสงสีขาวส่องได้ไกลถึง
ไฟ
สิบ เมตร กดหรี่ไฟได้เตอร์ชาร์จไฟในตัว
อะแดป
ถัดมาเป็นไฟฉุกเฉินพร้อมมีไฟฉายในตัว เมื่อไฟฟ้าดับน้องจะติดไฟแบบอัตโนมัติด้วยหลอด แอล อี ดี สอง ดวง ให้ค่าความสว่างสูงสุดถึง หกร้อย ลูเมนกันเลยทีเดียว แต่อย่าลืมเสียบปลั๊กไว้ตลอดด้วยนะ หรือจะพกไว้เป็นไฟฉายสำรองนอกบ้านก็ได้ น้ำหนักเบา นี่ถือได้สบายเลยไม่เป็นภาระแน่นอน ไฟฉาย Panasonic สามสิบ ลูเมนรุ่นนี้เราชอบตรงที่มันสามารถใส่ถ่านได้หลายขนาด ใส่ถ่านแบบไหนไปก็เลือกหมุนไปตรงนั้น ไฟก็จะติดแบบนี้ เปิดได้นานต่อเนื่องสูงสุด สาม ชั่วโมง จะว่าไปดีไซน์เขาก็มีความมินิมอลอยู่นะเธอ พกง่ายสบายๆเลยจ้ะ ตัวที่สี่นี้บอกเลยสว่างไปถึงดาวอังคาร ปรับความสว่างได้ สาม ระดับ ใช้งานต่อเนื่องไปเลยจ้ะ เก้า ชั่วโมงจุกๆ แล้วนางมีไฟสัญญาณฉุกเฉิน เอส โอ เอส ด้วยนะแก ปังมากสามารถปรับเปลี่ยนมุมองศาการใช้งานได้
สาม มีแม่เหล็กใช้ยึดเกาะ
เห็นแบบนี้แต่น้ำหนักเบามาก พกเอาไว้เผื่อทุกสถานการณ์ฉุกเฉินได้เลยนี่คือไฟฉายแต่ละตัวเมื่ออยู่ในที่มืดความสว่างก็จะประมาณนี้
และ
เป็นยังไงกันบ้างจ้ากับการรีวิวไฟฉายที่ตั้งใจจะมาขายไฟฉาย
ที่
แต่ก็ต้องมาขายขำก่อนซะงั้น ใครสนใจช็อปออนไลน์ครบ
ใคร
ห้าร้อย บาทส่งฟรีไปเลยจ้าบนเว็บไซต์ HomePro นะ